อัยการธนกฤตกางสัญญาสร้างรถไฟฟ้าใครต้องจ่ายถนนทรุดตัว ดรธนกฤต วรธนัชชากุล อัยการผู้เชี่ยวชาญและอาจารย์พิเศษผู้บรรยายวิชากฎหมาย วิธีพิจารณาความ และกฎหมายพยานหลักฐานที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ รามคำแหง นิด้า และแม่ฟ้าหลวง ได้โพสต์เฟซบุ๊กพร้อมเอกสารสัญญาโครงการรถไฟฟ้าในหัวข้อ ความรับผิดตามสัญญาจ้างก่อสร้าง กรณีถนนทรุดตัวหน้าโรงพยาบาลวชิรพยาบาล ระบุว่า โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง ช่วงเตาปูนราชบูรณะ ระยะทาง ยี่สิบสามจุดหก กิโลเมตร มีสัญญาจ้างก่อสร้างทั้งสิ้น หก สัญญา สำหรับการก่อสร้างบริเวณที่ถนนทรุดตัวหน้าโรงพยาบาลวชิรพยาบาล เป็นการก่อสร้างตามสัญญาที่ หนึ่ง งานออกแบบและก่อสร้างอุโมงค์ทางวิ่ง และสถานีใต้ดิน ช่วงเตาปูน หอสมุดแห่งชาติ ระหว่างรฟมผู้ว่าจ้าง กับกิจการร่วมค้า ซี เค เอส ที พี แอล ผู้รับจ้าง ซึ่งเป็นการร่วมทุนระหว่าง บริษัทช.การช่างจำกัดมหาชน สัดส่วน ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์และบริษัทชิโนไทยเอนจิเนียริงแอนด์คอนสตรักชั่นจำกัดมหาชน สัดส่วน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์โดยมีมูลค่าตามสัญญา หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสามสิบ ล้านบาท สำหรับสัญญาจ้างก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง ช่วงเตาปูนราชบูรณะทั้ง หก สัญญา ได้ยกร่างเป็นภาษาอังกฤษ เพื่อใช้การประกาศประกวดราคานานาชาติ ตามมติคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ให้หน่วยงานของรัฐดำเนินการประกาศประกวดราคานานาชาติ International Bidding สำหรับงานก่อสร้างที่มีวงเงินตั้งแต่ ห้าพัน ล้านบาทขึ้นไป และเป็นการดำเนินงานที่มีความซับซ้อน ต้องใช้เทคโนโลยีขั้นสูง และบุคลากรที่มีความชำนาญเป็นพิเศษ ในเรื่องความรับผิดตามสัญญาจ้างก่อสร้างสัญญาที่ หนึ่ง ดังกล่าวข้างต้นนั้น ผู้เขียนได้ตั้งสมมุติฐานความรับผิดของผู้รับจ้าง โดยอิงจากสัญญาจ้างก่อสร้างโครงการขนาดใหญ่ของภาครัฐ เช่น โครงการรถไฟฟ้า ที่กำหนดให้ผู้รับจ้างต้องทำการประกันภัยโครงการก่อสร้างที่ครอบคลุมความเสี่ยงภัยทุกชนิด และความรับผิดต่อบุคคลภายนอกที่ครอบคลุม ความเสียหายที่เกิดขึ้นต่อทรัพย์สิน การบาดเจ็บ หรือการเสียชีวิต รวมทั้งความเสียหายต่างๆ ที่เกิดขึ้นหรือเป็นผลสืบเนื่องจากการทำงานก่อสร้างของผู้รับจ้าง ตามวงเงินที่กำหนดไว้ในสัญญาจ้างก่อสร้าง หากความเสี่ยงภัยใดที่ประกันภัยครอบคลุมไปไม่ถึง และความเสี่ยงภัยนั้นไม่ใช่เหตุสุดวิสัย ผู้รับจ้างจะต้องรับผิดชอบชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งหมด ประการสำคัญ สัญญาจ้างก่อสร้างโครงการขนาดใหญ่ของภาครัฐ จะกำหนดให้ผู้รับจ้างต้องเป็นฝ่ายรับผิด หากมีความเสียหายเกิดขึ้น จากการกระทำหรืองดเว้นไม่กระทำโดยจงใจ หรือประมาทเลินเล่อของผู้รับจ้าง ลูกจ้างของผู้รับจ้าง และผู้รับจ้างช่วงของผู้รับจ้าง ทั้งนี้ผู้รับจ้างต้องรับผิดในกรณีที่มีผู้เสียชีวิต หรือได้รับบาดเจ็บจากการออกแบบและก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้า ไม่ว่าจะเกิดจากการกระทำของผู้รับจ้าง ลูกจ้าง บริวาร หรือผู้รับจ้างช่วงของผู้รับจ้าง และในกรณีที่มีความเสียหาย ค่าใช้จ่าย เกิดขึ้นแก่บุคคลภายนอก อันเกิดจากความผิดพลาด หรือการละเลยไม่กระทำของผู้รับจ้าง หรือผู้รับจ้างช่วงของผู้รับจ้าง ผู้รับจ้างต้องเป็นฝ่ายรับผิด ชดใช้ค่าเสียหายและค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้น รวมทั้งในกรณีที่ผู้รับจ้าง และผู้รับจ้างช่วงของผู้รับจ้าง ไม่ปฏิบัติตามสัญญาข้อหนึ่งข้อใด ทำให้เกิดความเสียหายขึ้น ผู้รับจ้างก็ต้องรับผิดชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้นด้วย ดังนั้น หากข้อเท็จจริงปรากฏชัดเจนว่า ความเสียหายที่เกิดขึ้นแก่ถนน ตึกแถว และทรัพย์สินของประชาชน อาคารที่ทำงานของสถานีตำรวจนครบาลสามเสน ทรัพย์สินของทางราชการ รวมทั้งความเสียหายอื่น ๆ เกิดจากความผิดพลาด จงใจ หรือประมาทเลินเล่อ การละเว้นไม่กระทำ การไม่ปฏิบัติตามสัญญาของกิจการร่วมค้า ซี เค เอส ที พี แอล ผู้รับจ้าง ลูกจ้าง บริวารของผู้รับจ้าง หรือผู้รับจ้างช่วงของผู้รับจ้าง ผู้รับจ้างต้องเป็นผู้รับผิดชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้น รวมทั้งค่าใช้จ่ายที่เป็นผลสืบเนื่องตามมาจากความเสียหายที่เกิดขึ้น ให้แก่ประชาชนและหน่วยงานรัฐที่ได้รับความเสียหาย ซึ่งขณะนี้ยังต้องรอผลการตรวจสอบจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ถึงสาเหตุของการเกิดเหตุถนนทรุดตัวว่าเกิดจากสาเหตุใด และเป็นความผิดของใคร